สวัสดีครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลย
ไหนอะ เมื่อเช้าไปไหนแล้ว
นะครับ ฮะ
กินฮะ
ไม่รู้ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับเออช่องพคลสี่สองสองหกนะครับ ห่างหายกันไม่นานเลย
เฮ้ยติ๊กกินไข่นะเจ๊
แมวจะกินเกี๊ยว
ไม่ใช่ไข่ไอ้กล้วยอ่ะ
ไม่ก็จะยังไงก็จะกินเกี๊ยว นี่ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น
ทอดเสร็จแล้วเหรอ มากินข้าวเร็ว
สกิป นี่กินอยู่เนี่ยนี่มันก็ข้าวเหมือนกันมันทำมาจากมันทำมาจากวุ้นเอ้ยมันทำมาจากนั้นเนี่ยข้าวเนี่ย แล้วก็เล่นอยู่ พลังผมมีตอนนี้อยู่พันห้านะครับ พลังผมก็อาจจะมีเยอะมาก เติมพลังก่อนครับ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวแบบเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะ นี่ทุกคนเดี๋ยวลืมไปดูนะ อี พี หกสิบมาแล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอัปเกรดตัวนี้ด้วยนะ ไปเล่นกันได้เลย นะครับ อัปเกรดแล้วนะ เอาเฮ้ยเสื้อกันหนาวผมหาย <laughs> อย่าลืมไปดูนะครับ อี พี หกสิบมาแล้ว อี พี หกสิบก็จะมีตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่เอาอะผมจะเอาตัวอีกตัวนึง ตัวไหนอะ ดูไหนอะ ที วี แมน Woman อะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ ที วี แมน Woman ดิ ลา ที วี แมน นี่ตัวนี้ ลา ที วี แมนนะครับ ก็ปล่อยลำแสงไปเลยนะครับ We will fly we more
ทิป
หืม
ลองกินสักคำดิ
หืม
ว่ามันเผ็ดสะใจไหม
ฮะฮะฮะ หืม นี่แหละโดนใจ
เอาไหม อย่าร้องนะ
ของ ของโดนใจ
เอ อเอา
ไม่ร้องหรอก
ชิมให้พี่อ้อมหน่อยเอามันจะพัฒนาฝีมือมัน
อือ อร่อย
ไอเนี่ยมันใส่พริกสด เอา เอาอีกไหม
เอาอีกดิอร่อย
ฮะ ไอ้เนี่ยมันอวดเก่งมันคิดว่ามันจะชนะทุกรอบนะ
มันก็เผ็ดนิดนึงแหละขอน้ำหน่อย
อืม
ไม่เผ็ดนิดนึงเผ็ดนิดนึง ไม่เผ็ดแต่มัน เอ้ยมันร้องแต่มันเผ็ด แต่ก็ฝีมือใช้ได้ละ จะต้องปรับปรุงนิดนึง ก็คือ
เผ็ดเกิน
อืม
ไม่เผ็ดหรอก มันขายได้นะขายในโลตัสเซเว่นมันประมาณนี้แหละ
เซเว่นไม่มีหรอกน้ำพริกปลาไตปลาแห้งแบบเนี้ย
โอ้ย พ่อ ข้าวหน่อยเผ็ด น้ำไม่ช่วยเลยหรอก ข้าวเลยช่วยได้
นอกจากว่าที่ใต้เขาทำแล้วก็เขาแข่งขายกันตอนนี้
ก็ผมจะฝากถึงเพื่อนผมอย่างหนึ่งนะ ลงคลิปหน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยลงเลยนะ พอผมไม่ค่อยลงคลิปเนี่ยไม่ค่อยลงกันเลย ลงกันบ้าง ผมจะเอาร่างอัปเกรดมาเลยนะครับ เอาเฮ้ย คืออะไร
โดนออก
ไม่เผ็ด นี่ขยะยังไม่เผ็ดอยู่นะ
เพราะจานที่แย่ที่สุด ยังมีคนอื่นอีกไหม ที่แย่กว่ามัน
ก็มันเนี่ย เขาให้รายได้เดือนเท่าไหร่เนี่ยไป ทำไปเนี่ย
ไม่รู้
ไปแข่งเนี่ย เขาได้คนละ กี่ล้าน เนี่ยออกรายการแต่ให้ไอ้คนที่แข่งนี่คนเท่าไหร่ จำได้ไหม ที่แข่งครั้งแรกเลยอ่ะมีครั้งแรกหรือครั้งที่สอง ซีซั่นสองใช่ไหมที่ไอ้นั่น มันบอกว่า มาทำ เนี่ยรายการเนี้ย ค่าแรงก็ได้แค่นี้ สู้มันทำงานไม่ได้
ไปกินเกี๊ยวก่อน ก็ <laughs> เผ็ดนะครับ ก็เลยลืมคุยกับทุกคนเลย พอผมกินเกี๊ยวด้วยกินพริกด้วยนะครับ อยากซ่า <laughs> นะครับเผ็ดเผ็ด
ละเอียดหน่อย เพราะว่ามันถึงครบ
ผมออกแมปก่อนนะครับ จะไปเล่นแมปอื่นนะครับ ลองเล่นอันนี้ดูก่อนนะ อ้าว
เดี๋ยวต้องทำ แต่เสียแล้วก็เดินจากไปเหมือนอยู่ทุกวันแม่
<laughs> ฮะ อร่อยสุดๆ ไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเขาทำไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่แม่ทำอร่อยกว่า ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเต็ม สวัสดีครับ บ๊ายบาย